This is ราชดำเนิน
หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ ครับซูเปอร์
Introducing your referee in charge, Mister จิรศิลป์ศิระรัศกุล
ไลท์เวท
กรรมการครับจิรศิลป์ศิละรัศกุลครับ
And now, introducing first,
เดี๋ยวเราไปดูแนะนำมุมแรกกันก่อนครับมุมแดงครับ
fighting out of the red corner, thirty years of age, he stands one seventy-three centimeters tall and weighing in one thirty-eight point three pounds.
นี่ครับสถิติช่วงหลังนะครับชนะสี่สิบห้า ครับ แพ้สิบ ห้าเสมอสี่ ครับ นักชกจากจังหวัด
He holds a record of forty-six wins, fifteen losses, and four draws.
สุรินทร์ครับ จะไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ ที่ วอเทคโนหลวงปู่สวงศรีสะเกษครับ
He is Thailand amateur boxing gold medalist and twenty fifteen Channel seven Most Popular Fighters Award.
นี่ครับอดีต นักชกขวัญใจครับช่องเจ็ด ปีสองพันสิบห้าครับ นะครับ ได้เหรียญทองด้วยครับ แล้วก็
Representing Surin Province, Thailand, let's hear it for the
นักชกใน สังกัดของเกียรติเพชรครับ เดอะสตาร์เพชรเกียรติเพชร
Star!
นี่ก็เป็นน้องชายของสตาร์บอยนะครับ
And his opponent fighting
ส่วนมุมน้ำเงินครับนี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็น
corner,
หนึ่งนักชกใน
twenty years of age.
ระดับ ท็อปของประเทศออสเตรเลียเลยครับ
He stands one seventy-five centimeters tall and weighing one thirty-nine point eight pounds.
ประเภทเข่า ในเหนียว แน่น วงในแข็งแกร่งนะครับชนะมา
He holds a record of
สิบแปด แพ้สี่
eighteen wins and four losses.
จากโกโค้ดประเทศออสเตรเลียนะครับ
He is Rebellion eight-man Super Lightweight Tournament winner and W M O Australia champion
แชมป์ ดับเบิลยู เอ็มโอ ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็เป็นแชมป์ทัวร์นาเมนต์ของริเบเลียนนะครับ มวยรอบแปด คน แล้วก็ผลงานในรายการ อาร์ เอส เนี่ย ชนะหนึ่งครั้งนะครับ
representing Australia.
ถือว่าชนะหนึ่งครั้งเนี่ย
Let's hear it for the Boss,
ติดตาเลยครับ นี่ครับ เขาคือเดอะบอสครับจอร์จคิง
เอาครับง่ายๆครับ เดอะบอสเจอเดอะสตาร์ครับวันนี้ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูว่าจะล้มกันได้หรือเปล่าครับจะล้มบอสได้หรือเปล่า
ยกแรกครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับ โอ้นี่นี่มวยมันติดติดต่อต่อติดต่อกันเลยครับดูคู่นี้ครับเป็นอีกคู่หนึ่งที่คาดหมายว่าจะสนุกครับอีกหนึ่งคู่ ไทยกับออสเตรเลียครับต่อเนื่องกันเลยครับ จากมวยหญิงเปลี่ยนมาเป็นมวยชายบ้างครับหมัดขวาครับ จอร์จคิงเตะขวาไปขวาขึ้นมาครับ เดอะสตาร์ซ้ายดักไว้จะโยนยกครับจอร์จคิงนี่ไวครับ ขยับต่อยขวาต่อยครับอุ้ยเดอะสตาร์ยังไงครับจังหวะเอาครับบวกคืน โดนหมัดโดนหมัดครับก้มหลบก่อน
สไตล์มาสไตล์เดียวกับเดวิน่ามาตินเมื่อสักครู่เลยนะครับยกแรกเนี่ย เดินชนเข้าหาครับ เดอะสตาร์นี่ก็ต่อยสามยกมาตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาร์เวส ตลอดด้วยครับช่วงหลังนี่รู้กติกาอย่างดีฮะ เอาครับบวกหมัดขวา จับในแล้ว เรียกว่าประเภทวงในแข็งแกร่งทั้งคู่ครับยังไม่ตี เดินต่อครับจอร์จคิง เดอะสตาร์ก็ต้องถอยก่อนนะครับโอ้โหช่วงต้นเนี่ยโดนหมัดหนึ่งสองวงในขวางมาแล้วครับตีเข่า อ่า
หมัดค่อนข้างอันตรายเลยครับทางด้านจอร์จคิงครับ ไปขวาหลุดครับหมัดอีกทีหนึ่งครับอูเดอะสตาร์รับอย่างเดียวแบบนี้นี่ไม่ดีแน่ครับ ซ้ายอีกทีครับเอาครับ ไม่เดินก็เป็นโอกาสให้กับทางด้านจอร์จคิงแหละครับ ขยับเข้าไปถีบซ้ายมาต่อยครับก้มลงมาพยายามจะบวกคืนครับเดอะสตาร์ หมัดขวาครับ กระชากมาบิดมานิดนึง
โอ้โหนี่ขวาหนักมากนะครับขวาหลัง โอ้เดอะสตาร์เนี่ยต้องต้องถอยเลยครับในยกแรกเพราะว่าปะทะตรงๆไม่ได้ครับ เอาครับหมัดขวานี่เข้าอีกแล้วนะครับแต่ว่าเดอะสตาร์นี่ก็รอบวกอยู่ฮะ หาจังหวะอยู่นะครับ โอ้เจอเตะนี่เจอติดบังอีกขวานี่เนี่ยฮะหนึ่งสองนี่เข้าหน้าอีกแล้ว
อืมเอาครับเหยียบซ้ายอีกทีนึงครับ จอร์จคิงฮุกซ้ายตัดล่างล้มลงไปครับ ยกนี้นี่เป็นยกที่ดีของจอร์จคิงเลยครับ เดอะสตาร์ยังไงดีครับโดนหมัดอีกแล้วครับ ขยับเข้าไปครับเตะขาครับ หมัดมาครับซ้ายคืนมาครับแข้งซ้ายครับเดอะสตาร์ พยายามจะบวกพยายามจะบวกแม่แต่ระบบการป้องกันตัวเนี่ยไม่ค่อยดีครับเดอะสตาร์
โอ้นี่นี่เตรียมหมัดมาอันตรายเลยนะครับจอร์จคิงเนี่ยยิงหมัดหนึ่งสองนี่ค่อนข้างน่ากลัวครับ เนี่ยฮะเดินเข้าหาอีกแล้วเดอะสตาร์ก็รอบวกครับ ยกแรกเนี่ยถือว่าน่าจะปล่อยจอยไปก่อนครับเดี๋ยวดูยกถัดไปครับ ว่าจอร์จคิงนี่แรงเหลือเกินครับนี่ครับแม่หมัด โอ้ซ้ายขวามาครับมาเป็นชุด
แล้วปัญหาคือไวด้วยครับโอ้โหดูครับ ความเร็วครับ เคาะบนแล้วเตะขาหมัดขวาอีกทีครับ อยากจะมีสะดุ้งให้เห็นครับต่อยครับอีกทีหนึ่ง จอร์จคิง ซ้ายมาขวาครับโอ้โหหล่นเลยครับ นี่แหละครับการตกมือหล่นครับเดอะสตาร์ครับโดนนับไปแล้วครับ
โอ้วันนี้นี่เจอของหนักของแรงครับแล้วก็หมดยกพอดีด้วยครับ โอ้โหดูครับปกตินี่เห็นแต่วงในครับไฟแรกที่มาครับ แทบไม่เห็นต่อยหมัดเลยครับแต่ว่าโอ้โหพอต่อยหมัดนี่อันตรายเลยครับจอร์จคิง โอ้ทีมขวาเข้าใบหน้าครับได้นับแปดไปแล้วนะครับในยกแรกครับ โอ้เดอะสตาร์ครับแม่ยังไม่ทันได้บวกเลยนะครับหล่นไปก่อนแล้ว
ดูครับจังหวะภาพช้าครับแต่วันนี้นี่ดูยกแรกนี่เดอะสตาร์ซึมมากครับ แล้วก็เป็นโอกาสของจอร์จคิงครับสุดท้ายมาได้นับช่วงปลายยกครับ เตะขาครับดูครับรับอย่างเดียวเลยครับโดนหมัดขวาครับโอ้โห หันลงไปนึกว่าจะไม่ลุกมาแล้วครับ ดูครับ หมัดกระแทกไปครับโดนสะสมเลยครับ เตะขาครับ หมัดขวาครับม้วนลงไปเลยครับ เอาครับกลับมาลุยกันต่อครับอาจจะเป็นราชดำเนินเวอร์ซีรีส์ครับ โดนหมัดทำท่าไม่ค่อยดีแล้วครับพยายามบวกครับท่านเดอะสตาร์ครับยกแรกไปพลาดโดนนับช่วงปลายยกครับสิบต่อแปดทั้งสามเสียงครับจอชคิงครับออกนำก่อนครับเอาก็บวกคืนครับเดอะสตาร์เตะขวาไปเตะตัดล่างคืนมาโดนหมัด ดูครับจำนวนอาวุธเข้าเป้าจะบริเวณศีรษะครับโอ้โหชัดเจนมากครับ ยกที่แล้วนี่จอร์จคิงต่อยอยู่ข้างเดียวครับ เดอะสตาร์ยกนี้มันจะมาซึมแบบยกที่แล้วไม่ได้ครับพยายามเกาะและสับศอกครับเอาครับ วงในพยายามตีเด้งตีคืนครับเดอะสตาร์ แยกครับแยกออกมาครับ กรรมการเตือนเชือกทั้งคู่ครับโดนศอกหล่นไปเลยครับโอ้โห โดนศอกจบเลยครับ จอร์จคิงครับโอ้โห นี่ครับโฉมหน้าครับจอร์จคิงครับอู่แล้วแตกครับ เดอะสตาร์ครับหงายท้องไปครับ
โอ้โหวันนี้นี่มาดีจริงๆนะครับจอร์จคิงครับมา เรียกว่าสมฉายาเดอะบอสเลยครับ โอ้บอสรับเลยครับแบบนี้ โอ้โหมายังไม่ ได้ตีเข่าที่ถนัดนะครับแต่ว่าโอ้โหดูครับแม่แตกด้วยครับ เรียกว่าหยุดความร้อนแรงของมวยจอมเก่าอย่างเดอะสตาร์ได้นะครับจอร์จคิงโอ้โหหนักแรงจริงครับ ติดตาเลยครับแล้วก็จำชื่อเขาไว้ครับจอร์จคิง สองพยางค์ตรงนี้ครับ เชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยได้เขย่าบัลลังก์แชมป์ราชดำเนินแน่นอนครับรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบ
ดูครับจังหวะภาพช้าครับศอกซ้ายครับ อพอแตกแล้วก็ นี่ครับโดนศอกนี่ครับแตกก็ไม่เอาดีกว่าครับทิ้งตัวครับ นี่ครับโดนดอกนี้แหละครับ ไม่ไหวครับนอนดีกว่าครับ โอ้จริงๆนี่โดนสะสมมาเยอะครับยกแรกครับ ตั้งศอกนี้อีกครับโอ้โหมันไม่ไหวครับมันจี๊ดครับ จบยกสองครับ อีกทีครับนี่ครับกระแทกเข้าไปครับแตกเลยครับ ไปเป็นหัวคิ้วครับ โอ้นี่ออสเตรเลียกินเรียบเลยครับสองคู่ติดครับ
โอ้โหถือว่าผลงานที่สุดยอดมากนะครับ สี่สิบห้า วินาทีของยกที่สองครับจบลงตรงนี้ โอ้หน้าตานี่ยังใสสะอาดอยู่เลยครับ ดูมือเลยครับไปที่มุมน้ำเงินครับ จอร์จคิงครับจากออสเตรเลียครับผลงาน สุดๆครับสองไฟต์นี่ชนะมวยดีๆทั้งสองไฟต์เลยนะครับ ไฟต์ที่แล้วเนี่ยชนะแพทริกซาน่าไฟต์นี้นี่มาถล่มเดอะสตาร์ครับโอ้โห อ่ะถือว่าผลงานน่าจับตาเลยครับคนนี้
อ่าครับคู่ต่อไปครับมาดูกันครับ